สวัสดีค่ะทุกคน มาทำผัดหมูสับใส่ผักแล้วก็วุ้นเส้นนะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็กระเทียมสุกแล้วนะ เราจะใส่หมูสับลงไปนะ แล้วก็ผัดให้สุกค่ะ ผัดหมูใส่ผักนะคะ อันนี้เป็นหมูสับนะทุกคน ผัดให้สุกเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ผักของเราลงไปนะทุกคนนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะทุกคน อันนี้ก็คือซอสที่เตรียมไว้นะทุกคน ก็จะมีรสดีน้ำมันหอยแล้วก็แม็กกี้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้สุกค่ะ ผักเริ่มสุกแล้วนะทุกคน เราจะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย เป็นคนที่ชอบกินวุ้นเส้นมากค่ะทุกคน ส่วนมากผัดผักหรืออะไรจะใส่วุ้นเส้นไปด้วยค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะทุกคน ผัดหมูสับใส่ผัก แล้วก็วุ้นเส้นนะ ผัดให้สุกเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน สีสันน่าทานมากค่ะ ตอนนี้ผัดผักใส่หมูสับแล้วก็วุ้นเส้นของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน สีสันน่าทานมากค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยทุกคน